หล่นซะแล้ว โอ้โหสุดๆโอ้โห
โอ้โห
จะไหวไหมเนี่ย
ไหวไหว
ฮะ
ไหวค่ะ
เดินไหม
เดิน
จะลื่นนะ
มีน้ำคนคนลงมาก็ยัง
ลื่นลื่นระวัง
สู้ตายค่ะ
ระวัง
หิมะกำลังตกเลย มันปุยนุ่นเลยนะ
โอ้โห สุด
เอกไหวป่ะลูก
แม่ขาวโพลนเลยตะกี้ไม่ขาว ขาวโพลนเลย เข้าท่าเลย เทียบเทียบ เดินผ่านไปเลย
อย่าเพิ่งหันมานะ
ถ่ายรูปไม่ได้นะ เอามา ไป ไปเร็วๆ เอกเราไปนี้ก็ได้เนาะ ไป โต้เดินตรงข้างหลังนั่นแหละ
ค่ะ
จะได้มองเห็น
ค่ะ อุ้ยสุดยอดเลยอ่ะชอบมากมากเลย ฟินเวอร์ โอ้โห มาคราวนี้ประทับใจสุดๆนี่แหละเนาะเขาเรียก หิมะฮอกไกโด อุยด้วย มันมันมันตกลงมาแล้วมันนุ่มอะค่ะ มันไม่เจ็บอะ โหนี่ถ้าเป็นกลางวันหมูตัวเล็กนอนเถือกแล้วนะเนี่ย
แบตแบต แบตจะหมดเมื่อไหร่เนี่ย
ฮะ สุดยอดเลย
เดินดีๆ
ค่ะ ต้องระวังลื่นนะ
เออถ้ามีปุ๋ยอย่างงี้ไม่ลื่นเลย
โอ้โห มากับสายฝนเอ้ยไม่ใช่มากับสายลมหิมะ
เออ
จัน
ถือเองแล้วพูดไปด้วยเดี๋ยวมึงจะถ่าย
ค่ะ
นี่จับตรงนี้ดิ
เดี๋ยวโอเค
จับด้ามล่างเลย
อ่า
ยกให้มันตรงๆยกสูงหน่อย
ค่ะ ค่ะ อืม <laughs> วันนี้เราได้ครบเลยเนาะ ได้ทั้ง บรรยากาศ ที่ เย็นสบายฟ้าเปิด นั่งรถไฟก็แสนโรแมนติก โรแมนติกมากๆเมืองนี้ ไปทางไหนคะ เลี้ยวขวา อือหือ คุยหมูเดินได้ไหมคะเนี่ย อ่า ไม่ลื่นด้วยอะค่ะ ไม่ลื่นด้วยค่ะ
มีก็ไม่
อืม
อ๋อเดินบนนั้นไม่ลื่นเหรอ
ไม่ลื่นค่ะ ไม่หวั่น ไม่หวั่น ไม่หวั่นแม้หิมะตก แต่ก็ต้องคอยจิกอย่างที่หมูบอก
ไม่เดินอย่างเงี้ย
หมูชอบเดินตรงนี้อ่ะ อ๋อ หมูตัวใหญ่ หมูตัวใหญ่ หัวเต็มไปด้วยหิมะค่ะ
อ่าไม่ขึ้น
ต้องระวังไม่ให้ลื่น
あのね、反対側なのか。
ต้องระวังไม่ให้ลื่น
คืน มา
ค่ะ หมูตัวเล็กก็อยาก
มาเดี๋ยวดูให้
ถ่ายบรรยากาศให้มันดื่มด่ำอะค่ะ
จะได้ไปอยู่ตาม
ว้ายสุดยอด
อืม ไปเร็ว
ค่ะ
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลัง
ค่ะ ให้หมูตัวเล็กอยู่ข้างหลังเหรอ
ข้างหน้าก็ได้ข้างหน้า
โอเค
หน้าข้างหน้า
นั่งนั่งก็ได้ อุ้ย มันตกมาแบบ ชุ่มฉ่ำหัวใจมาก ดูสิเสื้อเลอะไปหมดเลย
ไปข้ามถนน ระวังรถเมล์เดี๋ยวก่อน
ค่ะ
ถอยกระพริบแล้วกระพริบแล้วหยุด
ไม่เป็นไร อยู่อยู่
เนี่ยเมืองเขาสวย อยู่เฉยๆนี่แหละไปอยู่ตรงนี้อยู่ตรงเสานี่ เดี๋ยวหมูวนให้
กระเป๋าอันนี้มันเกะกะอยู่ ตรงนี้ได้ไหม
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ บ้าไปแล้ว
ชอบมาก อะไรจะมีความสุขขนาดนี้ ต้อง เต้นอาราบิกได้เลย
เฮ้ย
เต้นอาราบิกกลางหิมะ ตรงนี้ด้วย
เอาเตรียมหมู จะไปแล้ว
นะ
จะไปแล้ว
ตรงนี้ก็สวย สวยไปหมด
มาเขียวแล้วเร็ว
สวยไปหมด
มา เดินนำหน้าเลย เดี๋ยวรอก่อน
รอให้มันเขียวก่อน
ใช่ใช่
มันเป็นระเบียบแล้วเว้ย
จะจำชื่อโรงแรมได้ไหมเนี่ย
เออมันไม่ มันมันไม่ยอมเดินกันกันเลยเว้ย
ต้องรอไฟเขียว อืมใช่
จริงจริงพี่
จริงจริงจริง
ที่นี่เขาเขาดีเนาะ
วันนี้ได้ทุก feel เลย
ไป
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 เดี๋ยว
เดี๋ยวมาเจอกัน ข้าเป็นเมืองเมืองไทย
ระวังลื่นนะคะ ระวังลื่นค่ะ
ครับ
จะเป็นอะไรไม่รู้
หิมะเพิ่งตกไม่เคยลื่นเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่ พี่ถึงโรงแรมยัง
ยังครับ
อ้าวเหรอไปขึ้นรถอีกเหรอ
ไม่เดินเดินไปข้ามไฟแดงเอง
อ๋อ ถึงไฟแดงถึงถึงรถถึงที่พัก
ใช่ครับ
อ๋อ
Yes, it's
เหมือนกันครับประมาณใกล้ๆกัน
Yeah.
พรุ่งนี้มีแพลนไปไหนต่อคะ
ไป
โอตาลุโอตาลุ
เขาตลุ
อ๋อไปมาแล้ว
อ๋อผมไปมาแล้ว
ประทับใจค่ะ
อืม
กลางคืนเขาไม่เปิดไฟแล้วนะ
เหรอ
ใช่ กลางคืนอย่ารอนะไปไปเช้าเลยอย่าไปรอ
เอกนำริ้วแล้วล่ะ
เอกอยู่ข้างหลังนี่
เอาจริงดิ เอกพักอยู่ตรงไหนอะลูกเมื่อกี้
สวัสดีครับ
ค่ะขึ้นกันค่ะ
ครับผม